คาถาโชคลาภ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสนะ อุอุนะ เตชะสุเนนะ มะภูจนาวิเวอิติ นะยะปะลังยุตเต สาธุ ใช้ภาวนากับกระเป๋าสตางค์จะทำให้ไม่ขัดสน
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนธรรมะออนไลน์ ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับคำพังเพยว่าอย่ามองคนแต่ภายนอก ให้มองถึงภายในนะฮะ อันนี้อันนี้สำคัญครับ สังคมทุกวันเนี้ยเราจะมองคนแต่ว่าภายนอก คนนี้มีหน้าที่การงานดีจบเรียนจบ มีงานมีการทำ มีหน้ามีตา มีบ้านช่อง มียานพาหนะ ราคาแพง ไปไหนก็สง่างาม คนก็จะมองไปที่จุดเด่นนะฮะ ฉะนั้น ผมมีข้อเปรียบเทียบอย่างว่าการมองคนเนี่ยนะ เรามองในสิ่งที่ดีหมดแล้วครับ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมองด้านจิตใจของเขาด้วยว่าภายในเขาเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างที่ผมกล่าวนำไปแต่แรกเป็น เป็นภายนอกนะฮะ คือเข้าสังคมอะไรเป็นคนที่จุดเด่น แต่งกายเรียบร้อยงานการมีฐานะมีบริวาร นี่ก็คือทรัพย์ภายนอกฮะ ทรัพย์ภายในก็คือบุคคลผู้น้อย หรือบริวารระดับล่างลงมาอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับเรา หรือน้อยกว่าเราก็แล้วแต่ มีนิสัยที่ดีซื่อตรง ไม่คดในข้องอในกระดูก ไม่มีนิสัยเอาเปรียบใครพูดตรงไปตรงมา นะ พูดอะไรก็มีแต่ความจริง ไม่ต้องไปคิดว่าคนนี้พูดแล้วมันต้องใช่หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้ทำให้เรากังวลเปล่าๆนะ คือลักษณะไหว้วานได้ ฝากผีฝากไข้ได้ ช่วยเหลือเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เหมือนเป็นภารกิจของตัวเอง ซึ่งหายากมากในในยุคนี้นะฮะ ถ้าเผื่อคุณคุณที่มีสมบัติที่ที่ผมกล่าวเนี่ย ให้ยอมรับว่าเขามีทรัพย์ภายนอกนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องตัดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เอาอะไรได้ที่พูดนั้นผิดไปหน่อย
พูดใหม่
อะ
ก็พูดอันที่ถูก พูดไปเลยเดี๋ยวตัดเอง
ทรัพย์ภายนอกเนี่ยก็คือว่า มองเห็นถนัดนะชัดเจน โดยวัตถุทุกอย่างที่ที่เป็นเป็นเครื่องบอกเหตุ แต่ทรัพย์ภายในที่ผมนำเรียนเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณดูครับ ถึงจะทราบนะฮะ เพราะนั้นเวลาการวิเคราะห์คนผิดเนี่ย เป็นเรื่องปัญหาใหญ่มาก ไม่ใช่เราเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราก็ดีนะฮะ เป็นคนไม่เอาเปรียบใครอะไรเราก็อยากได้เพื่อนในกลุ่มที่ว่าเท่ากันคล้ายๆกันเนี่ย ก็อยู่ตามสังคมที่ระดับพื้นๆนะฮะ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเผื่อเราใช้เวลาของชีวิตเราเนี่ย ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ตีแก่นของชีวิตไม่ถูกต้องใช้เวลากันสิ้นเปลืองเปล่าประโยชน์ซึ่งไม่เกิดประโยชน์กับญาติพี่น้องกับตัวเราเลย ก็ให้ละซะให้แยกทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในเนี่ยนะเราก็จะเป็นแนวทาง ใช้เวลาของชีวิตอันช่วงที่สั้นที่สุดตรงนี้นะให้เป็นประโยชน์ที่สุด เมื่อเรามองและวินิจฉัยว่าคนคนนี้ เป็นคนที่มีทรัพย์ภายในสมบูรณ์ ไม่มีข้อติเลยอะไรเลย เราก็ต้องให้ความเคารพ จากจริงใจจากความจริงใจของเรานะ เพราะมันหายากครับ ฉะนั้นคนที่เรามองการกระทำของคนผู้นั้นออกเมื่อไหร่ เราก็จะได้เวลามามาปรับปรุงชีวิตของเราอะไรให้ให้สมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าเผื่อเรายังอยู่ในสภาพที่ ที่จำยอม หรือเป็นผู้อาศัยเนี่ย การช่วยเหลือตัวเองก็จะลำบาก เพราะมันไม่มีที่ทางจะไป ไม่มีใครสนับสนุน ซึ่งในภาวะในภาวะแบบนี้ผม ผมผ่านมามากพอสมควรนะฮะ ผมก็เลย นำเรียน ถึงเพื่อนเพื่อนธรรมะออนไลน์ให้ทราบว่า เวลาโอกาส สำคัญมากฮะ เมื่อถึงเวลาตัดสินใจทำอะไรให้รีบทำ ก็จะประสบความสำเร็จ ถึงไม่ไม่มากอย่างที่คาดหวังไว้ก็ พอใจในสิ่งที่เราได้ทำแล้วว่าเรามีความสำเร็จได้ขึ้นมา เมื่อดีกับเก่าขึ้นมา พอสมควรนะครับ สวัสดีครับ